ชมที่ครบครับสิ่งของมากมายที่คุณผู้ชมได้เห็นนี้นี่คือเป็นสิ่งของที่พี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลเมืองสุพรรณบุรีได้ร่วมบริจาคกันมาในโครงการทอดพระปาขยาอัลบริไซเคิลซึ่งเทศบาลเมืองสุพรรณบุรีได้ร่วมมือกับภาครัฐเล่กชนในการจัดกิจกรรมนี้ขึ้นมาเรื่องราวมีความเป็นมาเป็นไปอย่างไรนั้นเดี๋ยวช่วงหน้าเราติดตามรับชมเรื่องราวดีๆกับรายการเจาะเรื่องภายครับ ที่สุดของเทคโนโลยีที่พัฒนาจากฝีมือของคนไทยมั่นคงแข็งแรงทุกขั้นตอนการผลิตมาตรฐานฝีมือแรงงานรถตอกเสาเข็มชนิดตีนตะขาบ p p m เข้าตอกเสาเข็มได้ทุกสภาพพื้นที่รวดเร็วทันใจ TPM มาตรฐานไทยสู co ่สากลบริษ hmm. ัทตรีปั้นจันโมบายจำกัด0819864140กับความใกล้ชิดและใส่ใจคุณตลอดคูโบต้าสิงห์บุรีศูนย์บริการและโชว์รูมจำหน่ายคู่โบต้าครบทุกรุ่นและอะไรครบทุกชนิดวันนี้พร้อมข้อเสนอสุดพิเศษที่คุณก็สามารถเป็นเจ้าของได้เลือกคูโบต้า กับการดูแลเอาใจใส่ดุดญาติมิตรเลือกคูบต้ตาสิงห์บุรีอยู่ถนนสายเอเชีย ทอดท่ปาป่าขยะรีไซเคลิลที่จัดขึ้นโดยเทศบาลเมืองสุพรรณบุรีร่วมมือกับภาคก,ก,ก,การเล่ประชาชนกิจกรรมนี้จัดขึ้นมาหลายปีครับวัตถุประสงค์และเป้าหมายก็คือว่าจะได้ให้ประชาชนเดินร่วมมือกันในการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมสิ่งที่ได้กลับมานั่นก็คือทําให้บริเวณสิ่งแวดล้อมในเขตเทศบาลเมืองสุพรรณบุรีนั้นมีปริมาณขยะลดน้อยลงยด้านหนึ่งก็เพื่อเป็นการปลูกฝักให้ประชาชนได้รู้จักในการที่จะดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมนั่นเอง โครงการทอดพระป่าขยะร่วมกับเทศบาลเมืองสุพรรณบุรีชมรมสมาคมแล้วก็ทอสอมอ ในจังหวัดสุพรรณบุรีของเรานะครับในเขตเทศบาลเมืองสุพรรณบุรีนะครับก็ได้จัดโครงการทุกๆปีในการทอดผ้าป่าขยะทุกๆปีเราในประมาณเดือนธันวานะครับเราก็จะทอดผ้าป่ากันเราก็จะไปเรียรไลนตามชุมชนต่างๆนะครับเพื่อที่จะได้นําสิ่งของที่เหลือใช้นะครับเ,เช่นหม้อหุงข้าวกับพลาสติกหรือว่าเป็นพวกจอคอมเก่าๆอะไรอย่างนี้นะครับเราก็จะได้มีและก็จัด ได,ได้เขาได้ประจากมาเช่นจัก,กรยานเก่าๆอย่างนี้นะครับทุกสิ่งทุกอย่างเขาบอกว่าขยะเนี่ยจริงๆแล้วเราไม่ควรเรียกขยะเขาบอกว่ามันเป็นต้นทุนหรือว่าเป็นวัตถุดิบต่างๆอีกอย่างหนึ่งอย่างพวกถุงพลาสติกหรือว่าเนี่ยอย่างเงี้ยเขาก็จะไปแปรรูปเป็นอย่างอื่นได้นะครับหรือบางทีเนี่ยไอถุงพลาสติกอะไรพวกเนี้ยนะครับเขาเอาไปทําน้ํามันได้ ได้เห็นจากการจิตอาสาของหลายๆส่วนเนี่ยความรู้สึกของพี่ชานเานนองความรู้สึกของผมนี่ก็หมายความว่าเราได้เห็นการร่วมมือกันระหว่างชุมชนในเขตเทศบาลแล้วก็าทางส่วนภาครัฐนะครับแล้วก็ภาคเอกชนไม่ว่าจะเป็นชมรมสมาคมชุมชนในเขตเทศบาลเนี่ยได้ร่วมมือกันนะสิ่งเหล่านี้ที่ท่ทานได้เห็นว่าขยะทั้งหมดเหล่านี้นะ ก็ได้มาจากครวัวเรือนอจะเห็นว่าแต่แต่และครวัวเรือนเนี่ยเรื่องขยะเนี่ยมีเยอะแยะมากมายบ,บางคนเขาก็มีไว้เดี๋ยวนี้มันมันมันเก็บไว้ขายได้<อ>นะมันเก็บไว้ขายได้เวลาเราไปขอเนี่ยบางบางบ้านาก,ก็ก็ไม่ได้แต่ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ที่ท่านเดชเนี่ยได้ให้ไว้บางบ้านก็เก็บไว้นานไม่รู้จะจะเอาไปขายก็ได้ราคาน้อยอะไรเงี้ยพอเราไปบ,บอกถึงว่าจุดประสงค์ในการที่เราจะเอาขยะเนี่ย ไปททดพระป่าแล้วก็ขายเอาเงินไปทําสิ่งที่เป็นประโยชน์เนี่ยเขาก็ให้เราส่วนตัวเราจะเห็นว่าเครื่องไฟฟ้าเก่าๆหรือเครื่องเจาะเครื่องปั๊มอะไรที่เขาเลิกใช้แล้วเขาเก็บไว้นานมากเลยเขาไม่รู้จะทํำยังไงเขาก็เรียกเราไปให้ไปช่วยขนให้เราก็เก็บให้เขาอย่างดีนี่คือูนะครับกีฬาศาที่ผมทําก็เสียสลับเสียเวลานะครับไปเลียรายไปกับน้องๆเนี่ยได้น้องๆพวกเทศบาลเนี่ยนะครับพวก ที่ทํางานพนักงานป่าถนนบ้างอะไรได้กําลังคนหลังเนี้ยได้ไปเดินตามบ้านไปเคาะประตูนะเขาก็ให้มาให้มาให้มาจนกระทั่งเยอะแยะมากมายประมาณเนี้ยนะครับปีปีหนึ่งเราก็ขายเดี้ประมาณ6 7เจ็ดหมื่นแทบทุปีนะครับตรงเนี้ยซึ่งเป็นเรื่องที่เรามองไม่เห็นนะครับเรามองไม่เห็นว่าเฮ้ยขยะเนี่ยมันขายได้มีราคาดีนะตรงเนี้ยทำให้เดี๋ยวนี้ที่ท่านนายกบอกว่าปกติเรา เดือนหนึ่งขยะเนี่ยประมาณห้าห้าพัตันครับต่อเดือนเดือนปัจจุบันนี่เหลือ30ประตันแสดงว่าลดไปเยอะลดไปเยอะและทุกวันเนี้ยก็เหลืออยู่ประมาณนั้นก็แปลว่าการลณลงในการที่ให้ประชาชนได้แยกขยะนะครับก็ได้ผลไดครับลดลงนะครับเพราะว่าขยะเนี่ยเป็นปัญหาของทุกๆเทศบาลมันก็ลดลงนะ ส่วนที่เหลืออีก3 0ก็คือขยะพวกพวกปุย๋ยพวกย่อยสลายพวกย่อยสลายได้เช่นพวกผั<า>กพวกผักพวกอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีถุงพลาสติกบ้างไอ้ตรงเนี้ยซ,ซ,ซึ่งซึ่งซึ่งสามารถที่จะไปกําจัดเรือไปหมดไปฝังกลบแล้วมันก็ย่อยสลายไปได้ในโอกาสต่อไปถ้าหากว่าเราสามารถที่ทําโรงงานปุ๋ยหรืออะไรต่อไปเทศบาลคงต้องทำเพราะไปดูหลายๆที่เนี่ยเขามีโรงงานปุ๋ยโรงงานทําน้ํามันโรงงานทําไม้ หมายก็ไม้ไม้ท, <ำ S 1> ทุกชนิดแผน่นทําแผน่นไม้ทุกชนิดเนี่ย <S 2> <S 2> ที่มัน,ท,มนที่มันหักหักที่มันอะไรต่อมีอะไรเขาเอาไปหลอมทําเป็นแผ่นเหมือนกับไปย่อยเหมือนกับแผ่นอะไรเชลย่าหรือเชีย่าเขาเรียกอะไรนะเชล่าเชลรา่ราๆๆแบบนั้นเลยแต่แตเขาบอกว่ามาจากไม้มาจากไม้ที่เศษทั้งหมดอย่างเงี้ยเอามาเป็นแผ่นแผ่นสร้างบ้านให้คนบ้านคนจนคนอะไรที่สวยงามเลยดีสวยงามเลยเป็นแผ่นไม้ที่แข็งมากบอกพวกมอดพวกดินหุนไม่ต้องพูดถึงเลยกลัวอย่างเดียวไฟ ิและใส่ใจคุณตลอดคูโบต้าสิงบุรีศูนย์บริการและโชว์รูมจำหน่ายคูโบต้าครบทุกรุ่นและอะไรครบทุกชนิดวันนี้พร้อมข้อเสนอสุดพิเศษที่คุณก็สามารถเป็นเจ้าของได้เลือกคูโบต้ากับการดูแลเอาใจใส่ดุดาติมิตรเลือกคูโบต้าสิงบุรีอยู่ถนนสายเอเชียที่สุดของเทคโนโลยีที่พัฒนา จากฝีมือของคนไทยมั่นคงแข็งแรงทุกขั้นตอนการผลิตมาตรฐานฝีมือแรงงานรถตอกเสาเข็มชนิดตีนตะขาบ TPM เข้าตอกเสาเข็มได้ทุกสภาพพื้นที่รวดเร็วทันใจ TPM มาตรฐานไทยสู่สากลบริษัทตรีปั้นจันโมบายจำกัด081-986-4140ทราบข่าวว่ามุกเพชรเนี่ยได้มาร่วมกิจกรรมในการอนุรักษ์ สิ่งแวดล้อมกับทางเทศบาลเนี่ยหลายหลายปีแล้วล่ะครับหลายปีแล้วครับหลายปีแล้วครับและกิจกรรมทอดพระป่าขยะรีไซเคิลรู้สึกว่าทางบุกเพชรเนี่ยเป็นส่วนสําคัญในการร่วมสนับสนุนเลยครับผมไม่ได้คิดที่จะหวังกําไรอะไรครับผมหวังแบบคือได้มีส่วนร่วมครับได้มีส่วนร่วมครับผมที่ที่ท่าแก่ได้เห็นเนี่ยขยะที่เขานํามาแล้วก็คัดแยกกันประมาณนี้มีมีอะไรบ้างก็ เ่วนใหญ่จะเป็นพกพลาสติกลังกดาดแล้วเป็นพกของไฟฟ้าที่เหลือใช้ครับออครับส่วนนี้ก็คือจะกะเอากลับมารีเคิลใหม่ได้ครับมันทําอะไรได้บ้างออท่านท่าแกลองลองอธิบายแนะนําให้ฟังหน่อยส่วนพลาสติกนี่ก็เอาไปกันเป็นน้ํามันมครับเป็นน้ามันกระดาษก็คือเอาไปต้มแล้วทําเป็นแผ่นใหม่ออกมาเพื่อจะใช้หลอมใหม่ได้ครับหลอมใหม่ได้ครับครับ,รบแล้วส่วนต่างๆล่ะพวก อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าที่ชำรุดเสียหายพวกนี้ได้ไปใช้ประโยชน์ไหมตัวนี้ไม่ได้ใช้ประโยชน์ครับคือเอาไปเอาชิ้นส่วนบางบางส่วนที่ใช้ได้ก็คือเอากลับมานำใช้นำมาใช้ประโยชน์แต่ที่ใช้ไม่ได้ก็คือมีการเอาไปทําลายอย่างถูกต้องครับทําลายอย่างถูกต้องครับ,รบตอนนี้รู้สึกว่าสาขาของมุกเพชรนี่หลายสาขาแล้วท่าแกครับผมมีมีสี่สาขาครับสี่สาขาแล้วนะ เฉพาะในจังหวัดสุพรรณบุรีต่างจังหวัดมีไหมต่างจังหวัดมีอุบลราชธานีโอ้ที่อุบลเลยครับผมอแล้วเป็นไงกิจการในเรื่องของถือว่าจับจับทางถูกเลยนะครับก็ก็ถิ้งของเหลือใช้ที่อยู่ในครัวเรือนครับใช่ก็คือมันเป็นวัสดุที่มันเหลือใช้แล้วครับครับครับผมเป็นที่ว่าเขาไม่ต้องการแล้วก็คือเราเราเราเป็นผู้รับซื้อกลับมารีไซเคิลใหม่นะครับมันไปใช้ใหม่ได้ประโยชน์ ไม่ได้เป็นขยะที่รบกวนรังไม่ครับไม่ได้เป็นภาระกับหรือว่าทําลายสิ่งแวดล้อมอะไรเลยครับครับครับแนะนากับกับผู้ที่เก็บสิ่งของเหลือใช้ไว้ในบ้านสะสมอะไรมากมายทําอย่างไรให้มันเกิดประโยชน์ครับก็คือเวลาถ้ามีกิจกรรมตําชุมชนเขาแนะนําก็คือเอาเอามาบริจาคอย่างไ้ครับจะมีประโยชน์อย่างยิ่งเลยครับแล้วได้บุญด้วยครับได้บุญด้วยครับผมแล้วคราวนี้คาดว่าทางสายตาที่ประเมินเท่าแก่คิดว่าราคาที่จะได้ ในการร่วมสนับสนุนกันประมาณเท่าไหร่พอจะก็จะข้ขขขาครัง้งนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณ3 0 0 0 0ื่นถึงสี่หมบาทนะครับโอ้ก็เยอะนะครับถือว่าถือว่า,ยวายเยอะเลยครับผมแสดงว่าราคาพิเศษบ้างเนี่ยพิเศษราค,าครับไม่ได้คิดอะไรเลยครับช่วยช่วยเหลือช่วยเหลือแบบช่วยเหลือกันแบบด้วยใจเลยครับอือเป็นส่วนเป็นส่วนร่วมในการส่งเสริมกันเลยครับผมขอบพระคุณมากครับขอบคุณครับ กิจกรรมทอดผ้ากขยะรีไซเคิลเนี่ยความเป็นมาของมันมีความเป็นมาอย่างไรก็ในเรื่องของพุทธสโลบายที่จะให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้มีส่วนร่วมและก็รับรู้เรียนรู้ร่วมแก้ไขปัญหาเรื่องการจัดการขยะเนี่ยก็มีหลายวิธีเนาะการทอดผ้าขยะเนี่ยก็เป็นวิธีหนึ่งโดยใช้หลักของศาสนาพุทธซึ่ง กระบวนการทอดว่าป่าขยะก็จะเป็นกระบวนการที่จะทําให้ประชาชนเนี่ยมีส่วนร่วมทางด้านจิตใจแล้วก็นําขยะซึ่งเป็นสิ่งที่เราคิดว่ามันไม่มีค่าแล้วหรือว,ว่าขายไปก็ได้ไม่กี่บาทเนาะแต่ใจเขาได้บุญมันมากกว่าได้เงินที่เป็นค่าขยะในความรู้สึกในความรู้สึกเขาและได้มาคือความภาคภูมิใจเนาะ,ะในส่วนของภาครัฐเองเนี่ย การส่งเสริมแบบนี้ก็ส่งเสริมให้เขาการเรียนรู้ว่าขยะเนี่ยมันแยกเป็นอะไรได้บ้างแล้วก็แยกออกไปแล้วมูลค่ามันเพิ่มแบบไหนนะเขาเองเนี่ยถ้าเขาขายทัท่วไปเขาก็จะขายรวมๆซึ่งมูลค่ามันก็น้อยนะแล้วก็ไม่เห็นการคัดแยกขยะด้วยอะไรด้วยเนี่ยเขาก็จะไม่เรียนรู้วิธีการคัดแยกขยะกัเบเราว่าออไอ้สิ่งนี้ขายได้เท่านี้สิ่งนี้ขายได้เท่านี้ะนะอันนี้ก็จะทําให้เห็นว่า ถ้าเขาแม้ว่าในช่วงที่ไม่ได้มีการทอดปลาหัากขยะเขาอยู่บ้านเขาก็จะรู้ว่ามันมีมูลค่า,ม,ม,คามากน้อยแค่ไหนนะ,ะการส่งผ่านข้อมูลเหล่านี้เราก็จะมีเครือข่ายหลังจากที่เราทอดปลาป่าเสร็จเนี่ยเราก็จะมีการทําบัญชีให้รู้ว่าปลาป่าที่ได้มาทั้งหมดครั้งนี้ได้เป็นเงินเท่าไหร่แยกเป็นสิ่งของได้แต่ละประเภทเนี่ย<อ>เท่าไหร่เช่นพาสติก กี่กิโลขวดกี่กิโลแต่แต่ขาวแตกแดงเท่าไรเนาะแล้วก็เป็นลังเท่าไรเป็นกระดาษรวมเท่าไรเนาะเราก็จะแจงข้อมูลตรงนี้เสร็จแล้วเรามีเครือข่ายก็คือชมรมสิ่งแวดล้อมใช่ไหมที่เทศบ,บาลขออภัย <c oughs> ที่ได้บา,บาลให้กับสนุกเนี่ยแล้วก็ทศอสอมอหรือว่าอาสา,มาสมัครทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะที่อยู่ในทั่วพื้นที่ของเขตเทศบาลเนี่ย เราก็จะส่งผ่านข้อมูลเหล่านี้ให้กับทางชมรม,มชมรมก็จะมีการประชุมใหญ่ทุกปีอยู่แล้วเราก็จะมาแจ้งข้อมูลตัวนี้ให้เขาฟังอ,อันนี้ก็เท่ากับว่าเขาได้รับรู้ว่าสิ่งที่ราชการทำเนี่ยทางชมรมที่ววาล้อมทำเนี่ยมันมีประโยชน์แค่ไหนนะแล้วเงินที่เราได้มาทั้งหมดเนี่ยเราไม่ได้เข้ากระเป๋าใครเราไปตั้งเป็นกองทุนเพื่อการจัดก,การสิ่งแวดล้อมอนั่นก็หมายความว่ากลับมาดูแล ถึงแวดล้อมในเขตเทศบาลเมือ,อ,งองสุพรรณีนี่เองนะก็จะเป็นประโยชน์อย่างอย่างยิ่งเลยทีเดียวนะการที่เอาเงินกลับมาช่วยดูแลสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็เท่ากับว่าเขาเองเนี่ยก็มีส่วนภาคภูมิใจที่ว่าถ้าเขาได้ร่วมทอดป่าขยะไปแล้วสิ่งที่มันกลับมาคือมาดูแลชีวิตเขาในด้านสิ่งแวดล้อมนั่นเองนะอันนี้ก็คือเป็นสิ่งหนึ่งที่ผ่านมาเราเคยทอดป่าขยะไปครั้งหนึ่งแม้ว่าจะไม่ได้จอสิ่งแวดล้อมโดยตรงแต่มีผลกระทบทางอ้อมอย่างเช่นเราไปทาซ่้ม ให้โรงเรียนเทศบาลสองวัดประจากษทองเด็กจํานวนมากมายรู้สึกชื่นชมครูเนี่ยชื่นชมมากเลยว่าเออเด็กได้ห้องน้ําที่ดีอ่าแล้วก็มีระบบบาบัดที่ดีด้วยลักษณนะใช่แล้วก็เงินตรงเนี้ยก็แม้ว่าเป็นประมาณสักห้าหกหมื่นนะสามารถทําห้องน้ําใหม่ให้นักเรียนที่โรงเรียนเทศบาลสอง ปัจจุบันนี้ยังดีอยู่เลยนะเด็กก็่ภูมิใจนะนี่คือสิ่งที่เราเอาเงินที่ชาวบ้านเนี่ยทอดประบ่าขยะมามีส่วนร่วมใช่แล้วก็ให้โรงเรียนเนี่ยเขามาร่วมแต่กิจกรรมเราเด็กก็มีส่วนร่วมนําขยะมาช่วยกันทอดอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เราว่าเราคาดหวังว่าการเรียนรู้เหล่านี้จะช่วยแก้ปัญหาเรื่องขยะของเทศบาลเมืองชุพันลืครับก็จะจะทำให้ในเเทศบาลเมืองชุมพันของเราเนี่ยไม่มีปัญหาเรื่องการทิ้งขยะที่ สกป,กป,กปรกรลละเทอะถ้าเราดูจากสถิติในเขตเทศบาลเราเนี่ยเราปลูกฝังมานานกว่าประมาณ20ปีแล้วนั่นนหะสินะซึ่งขยะที่เป็นรีไซเคิลเนี่ยไปบอกขยะเราเนี่ยมีแค่สักประมาณ5ที่เหลือไปที่เหลือไปนอกกนั้นชาวบ้านแยกกันหมดแล้วแสดงว่าแสดงว่าในกิจกรรมให้ความรู้เหล่านี้ไม่ใช่แค่ทอดวปลขยะม,ม,ม,มันมีหลายเรื่องมันมีหลายเรื่องประกอบกันถูกก็ทําให้อ่า เรียนรู้ว่าขายะอะไรขายได้ขายไม่ได้ส่วนหนึ่งก็คือแม้ว่าเขาจะขายได้นอกกริงแต่การแยกไม่เป็นภาระกับสิ่งแวดล้อมอนั่นคือสิ่งที่ประชาชนเรียนรู้ได้ครนะแล้วก็เราก็มีตรง่ายข้าวหมูล่านี้ชมรมเนี่ยทำงานมาเป็นสิปีแล้วครนะด้วยความเหนียวแน่นแล้วก็ช่วยกันเอออันนี้ก็คือเรื่องของชมรมสิ่งแวดล้อมในเขตเทศบาลเราเป็นต้นแบบได้เลยเป็นต้นแบบได้ครับนะอันนี้ก็ถือว่า ต่อไปเนี่ยขยะในเขตเทศบาลเราเนี่ยมันน่าจะหมดไปน่าจะหมดปัญหาอาจจะเหลือน้อยใช่จะปัญหาปัญหาในการจัดเก็บก็จะน้อยลงน้อยลงน้อยลงแน่นอนอเพราะขยะเนี่ยเราคิดง่ายขยะรีไซเคิลเนี่ยปัจจุบันเนี่ยมีราวๆประมาณสัก60%เอเนต์นื่องจากว่ากระบวนการผลิตทั้งหมดเนี่ยมานถูกแพ็คถูกบรรจุหมดก็ไปเข้าแนวแนวออกต่างประเทศมดแล้วนั่นหมายความว่า ขยะประเภทอุตสาหกรรมเนี่ยมันเกิดขึ้นแบบนี้อะไรก็บรรจุขวดอะไรก็บรรจุกล่องอไอ้พวกแตไ่ไอของที่เหลือเหล่านี้มันก็คือไปรีไซเคิลไฟรีไซเคิลใช่ดีกว่าไม่ต้องอ,อย่างน้อยก็เรียกว่าถ้าเราจัดการ100ยร้อยร้กิโลเนี่ยไปบอกขยะเราเนี่ยไปสักให้มันเหลือน้อยสักประมาณ50กิโลไปครึ่งนึง ก็ลดปัญหาไปขึ้นก็ลดไปเยอะเลยวใช่ไหมลดไปขึ้นลดไปเยอะหนึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่จะได้ประโยชน์กับภาคราชกาลประชาชนด้วยยังไงก็ขอบคุณพี่น้องประชาชนที่ได้ร่วมกิจกรรมโครงการพระป่าขยะในครั้งนี้นะครับก็หวังว่าเราจะจัดกิจกรรมนี้ทุกๆปีนะปีหน้าก็จะจัดอีกนะครับแล้วก็เชื่อว่าพี่น้องประชาชนก็จะให้ความร่วมมือแบบนี้นะเพราะว่าอย่างน้อย ความภูมิใจจะเกิดขึ้นกับทุกคนนะได้ร่วมกิจกรรมได้ทําบุญรู้สึก <นะ S 1> ว่าได้บุญใช่บางบ้านนี่โอ้โหให้ไปขนมาเยอะแยะเลยครับเขตเทศบันเมืองพรมีจะมีสิ่งแวดล้อมที่ดีครับ ที่คุณผู้ชมได้เห็นนี่แหละครับนี่คือเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ร่วมกันอนุรักษ์สิ่งแวดล้องอีกด้านหนึ่งก็เป็นการร่วมทําบุญตามแรงศรัทธาในจิตวิญญาณของชาวพุทธของเรานั่นเองนะครับกิจกรรมทอดพระปากขยะบรีไซเคิลเนี่ยทางเทศบาลเมืองสุพรรณบุรีเขาได้ร่วมมือกับชมรมสิ่งแวดล้องสุพรรณบุรีและหน่วยงานภาครัฐเอกชนอีกหลายหน่วยงานด้วยกันครับ และความร่วมมือของพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลเมืองสุพรรณบุรีก็ได้ร่วมกันสรสร้างกิจกรรมนี้ให้มีประโยชน์มากยิ่งขึ้นรายได้ที่ได้จากการขายขายะรีไซเคิลสิ่งของต่างๆเหล่านี้นําไปเป็นการตั้งกองทุนในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมและช่วยเหลือในเรื่องของ การทําสาธารณประโยชน์นั่นเองวันนี้เวลาของรายการเจาะเรื่อง่านเลนหมดลงแล้วครับ <Okay. S 1> เราจะกลับมาพบกันที่นี่เวลาเดิมทีวี24สถานีประชาชนวันนี้สวัสดีครับ